สวัสดีครับ อยู่กับช่องบอม ธนัฐชัย Channel นะครับ มาดูแบบเถียงนา กลางทุ่งนะครับ ครับ มีเถียงนาน้อยสองหลัง ครับไป นั่งเล่นรับต้อนรับแขกครับ เป็นแบบ อยู่สบายครับ ลม เบิดมือเลย ลมทั้งวันเลย ดูสิ่งรอบข้างก่อนครับ ซาเล้ง ไปแก้หญ้า <laughs> แก้ทุกอย่างนะครับ ให้รถส่งน้ำด้วยนะครับ งัวสองตัว เป็นไงบ้าง เป็นยังไงเนี่ย โอ้ย อยากออกคอกบ่ เขาเพิ่นเกี่ยวกันเด้อจังออกคอกแล้ว เขาเกี่ยวแล้วจังออกคอก <laughs> กินยา ตัดไปก่อน ไปดูสระครับ ไปดูสระ นี่ครัวนะครับ ผัก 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 มันก็สิเลี้ยงปลาครับ เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ มันก็สิมาเองเด้นี่ บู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  นี่ พุ่นคนครับ พุ่นคน บรรยากาศดีมากครับ อากาศดี <coughs> มีที่นั่งชิลด้วยครับ ห้องน้ำสองห้อง นี่ จุดนั่งชิลครับ
ที่เป็นเบาหวาน และที่หายาก อาจนำไปสู่การตัดขาได้
บรรยากาศได้เลย
ถ้าดูแลไม่ถูกวิธี ปัจจุบันคนไทยป่วยเป็นเบาหวานประมาณ 4 ล้านคน
ฝั่งนู้นนะครับ คอกหมู
หรือคิดเป็นร้อยละ 9 ของคนไทยทั้งหมด ในจำนวนผู้ป่วย 4 ล้านคนนี้
คอกหมู
มีคนเป็นแผลรุนแรงที่เท้าอันเกิดจากเบาหวานมากถึง 600,000
ปูกำลังสานแห
หรือคิดเป็นร้อยละ
เฮ้อ ปู
ผู้ป่วยเบาหวานทั้งหมด ซึ่งอาจนำไปสู่การถูกตัดขาในผู้ป่วยบางรายที่มีอาการรุนแรงมากได้
ครับบรรยากาศทางขึ้น
เมื่อเทียบกับคนปกติ อัตราเสี่ยงของ การถูกตัดขาในผู้ป่วยเบาหวานจะมากกว่าถึง
ฟึบฟึบ
15-40 เท่า
โอ้
ผู้ป่วยเบาหวานที่มีผิวถลอกจะทำให้เกิดแผลติดเชื้อได้ง่ายทำให้มีอาการติดเชื้อแทรกซ้อนแผลจึงหายช้า
มุมนั่งเล่นครับ
เกิดลุกลามเป็นสาเหตุของการตัดขาในที่สุด การเกิดแผลที่เท้าในผู้ป่วยเบาหวานรับประทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบริซี่
มุมนอนเล่น นอนอีหลีก็ได้
ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ และยังได้รับรางวัลเหรียญทองการประชุมวิชาการด้านนวัตกรรมนานาชาติประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ปูสารแฮ โอ้ปูสารแฮ ตาดีใช่ปะโอ้
ส่วนประกอบที่สำคัญมีดังนี้ ผงราสเบอร์รี่
ให้ไปคิดเบิ่งแหน่
L-Threonine
<laughs>
กับกี้ มะขามป้อม
ได้อาพิษเบิ้งน้ำเลย
วิตามิน B รวมเพียงแค่คุณทานบรีซี่ทุกวันสำหรับท่านที่สนใจติดต่อสอบถาม
<laughs> ส่งลงเทียบ เออปูแข็งแรงเดี๋ยว
และสั่งซื้อได้ที่
อืม
091 019
นี่บรรยากาศ
7000 ฟังอีกครั้ง 091 019 7000
โอ้อีกอย่างน้อยสองเสา คั่วปลา
091 019 7000
เจ้าบอลเรดิโอนะครับดีเจแม็กผลิตภัณฑ์ดีๆ ขอบคุณดรจริยาร่มสายหยุดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ EP ต่อไป
นักวิทยาศาสตร์นะครับผู้ที่ ได้ ร่วมกันกับทีมงานนะครับ ในการคิดค้น